โจทย์บอกให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไหมโจทย์ก็คือคำสอนพุทธเจ้าไหม ทีนี้เราทำถึง ตอนที่ผ่าอยู่มันก็อนิจจังอะไม่แปรสภาพไปเรื่อยๆอะจากรูปร่างก็เป็นชิ้นส่วนนะนั่นอนิจจังอะค่ะแปรสภาพทุกขังทุกไหมล่ะทีนี้ถ้าไปยินดีของพวกนี้ที่แท้มันต้องเป็นแบบนี้ถึงเราไม่แยกตอนนี้มันก็เป็นเป็นเป็นร่างกายลูกหลานเอาไปเผามันก็มันก็ไหม้ไปเหมือนกันเพียงแต่ครบอ่าเป็นรูปร่างไม่ได้ถูกแยกอันนั้นอันนั้นจิตออกไปจริงๆตายจริงๆอันนั้นจิตไปจริงๆอันนี้จิตยังอยู่ใจยังอยู่ทำให้ใจให้จิตเห็นก็เลยสมมุติ กำหนดนี่เรียกว่าสมมุติค่ะเรียกเรียกว่าเดินปัญญาเรียกว่าพิจารณาเรียกว่า ทำงานเพราะว่าท่านก็บอกแล้วว่าให้วิปัสสนาเดินปัญญาให้เห็นกายเหล่านี้รูปร่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอย่าไปให้เห็นกายเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นกายเหล่านี้ไม่เที่ยงนะเนี่ยนะเพราะเราทีนี้วิธีทำมันเป็นอนัตตาแล้วนี่เอาไปเผาจนเป็นเป็นขี้เถ้าแล้วนี่แล้วขี้เถ้าเป็นเนื้อเดียวกับดินแล้วนี่นี่งานนี้เสร็จอีกแล้ว ทำซ้ำซากๆกำหนดเกิดมาใหม่มีรูปร่างสมบูรณ์ใหม่ แยกใหม่แยกหนังแยกเนื้อแยกกระดูกแยกเครื่องในแยกตับไตไส้พุงไม่รู้ละแยกสี่กองเหมือนเดิมก่อฟืนก่อไฟน้ำมันราดขนชิ้นส่วนเมื่อกี้ขึ้นไปเผาต่ออีก เขี่ยเผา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 สุมสมเขี่ยเขี่ยเขี่ยสุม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 คุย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 ให้มันไหม้ได้ทั่วถึงดีไปละนี่ใช้ปัญญาขนาดนั้นนะถ้าเรามาไหม้ธรรมชาติเดี๋ยวมันมันจะมันจะไหม้ช้ามันจะมันจะทับถมแต่ถ้าเรามีเหล็กแหลมๆคอยคอยสงสงคอยแย่คอยคุยคุยคอยสงสงคอยคอยคุยคุยขึ้นน่ะมันก็จะไหม้เร็วค่ะก็เรียกอันนี้เรียกปัญญาไอ้ความฉลาดที่เราความฉลาดของจิตเราอยากให้มันไหม้แต่เพราะท่านให้เพราะท่านให้เราเห็นให้ทำให้ถึงอนัตตาถ้ามันไม่ไหม้มันก็ไม่ถึงอนัตตานะ จ้ะถ้าเป็นขี้เถ้าแล้วขี้เถ้าไม่เป็นดินไม่ไม่ไปคืนนี้เลยก็ยังไม่ถึงอนัตตาก็แสดงว่างานนี้ไม่จบ อย่างนั้นม้างแต่ละครั้ง แยกแต่ละครั้งเผาแต่ละครั้งต้องให้เห็นขี้เถ้าแล้วต้องให้เห็นขี้เถ้าเป็นดินนี่งานนี้ผ่านอีกแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วงานต่อไป มามาเกี่ยวกับกับ ขันธ์ห้าท่านเรียกกันนามนามธรรมเมื่อกี้รูปธรรมคราวนี้นามธรรมคราวนี้อีกทีก็เรียกกันรูปนามนะทีนี้นามธรรมก็มันจะมีอาการ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือขันธ์ห้านะคะนี่คือนามค่ะนะแล้วตัวที่ห้าคือใครคือใจเพราะนั้นท่านก็สอนอย่างเก่าให้เห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตใจเรานี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทำต่ออีกแล้ว เอาเอาเอาอย่างเดียวก่อนนะเอาเรื่องเวทนาท่านเรียกเวทนา เวทนาก็คือ เป็นเป็นชื่อแต่ก็คือความไม่สบายใจกับความสบายใจเพราะท่านบอกว่าเวทนาสุขและทุกข์ แต่มนุษย์เรามีสองอย่างมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ท่านภาษาย่อๆท่านเรียกเวทนาสุขทุกข์ ทีนี้ทั้งสุขและทุกข์ท่านให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกแล้วเพราะนั้นเราต้องเอาสุขนี้มันมาจากที่เราทำดีเสร็จแล้วมันก็ไม่เที่ยงเพราะเราทำทำผิดมันก็มันก็หลบไป กรรมส่งผลมันก็ทุกข์เข้ามาอ่ะเราก็อยู่ๆเราก็ต้องมามีเรื่องมันราวให้ทุกข์อ่ะนี่เหลือเวทนาสุขและทุกข์หมุนอยู่อย่างนี้มนุษย์จะมีอยู่สองอย่างไม่มีใครแตกต่างกันเลยทั้งโลก โอ้ท่านบอกว่ามนุษย์เสวยอยู่สองอย่างเวทนาสุขและทุกข์ แล้วท่านให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอ้อว่ามันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนสภาพมันมันไม่ทุกข์ตลอดแล้วมันก็ไม่สุขตลอดแล้วมันมันถึงเป็นเช่นนั้นอ้อเพราะว่าผู้ที่ทำเป็นเป็นจิตใจที่ทำความไม่ดีแล้วก็ทำความดีแล้วจิตใจก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนเป็นไม่เที่ยงเพราะนั้นสิ่งที่มันคิดก็เลยไม่เที่ยงสิ่งที่สนองตอบก็เลยไม่เที่ยงสรุปแล้วสุขและทุกข์ก็เลยไม่เที่ยงเราก็เลยเห็นทำความไม่เที่ยงให้ใจมันเห็นสุขและทุกข์ไม่เที่ยงเกิดจริงแต่ไม่แต่ไม่คงที่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงเกิดจริงแต่ไม่คงที่เราก็เลยทำให้พระเจ้าเห็นทำโจทย์ให้พระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วพระเจ้าตั้งไว้เห็น เวทนาสุขและทุกข์นี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแล้วค่ะไม่เห็นได้ยังไงอ่ะ ถ้าสุขถ้าเที่ยงก็อย่าเปลี่ยน สุขอ่ะแล้วถ้าทุกข์ก็กันถ้าถ้าถ้าแท้ถ้าเที่ยงก็อย่าเปลี่ยน นะเพราะฉะนั้นท่านให้เห็นเราทำให้เห็นมันมาจากไหนมันมาจากการกระทำ ฉะนั้น เลยเห็น แต่ถ้าเราไปยึดอย่างอย่างเดียวหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะว่า มันมันมันไม่เที่ยง แล้วถ้าเผื่อเราอยากให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้มันเป็นทุกข์เพราะท่านบอกให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็เลยปล่อยวางได้ปล่อยวางได้ถ้าเขาก็เลยว่าเราก็ทำตามที่ท่านบอกว่าให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นแล้วค่ะเพราะว่าไอ้สุขและทุกข์มันมาจากอารมณ์จากจิตที่เป็นคนสร้างขึ้นมาเราก็เลยเห็นความไม่เที่ยงของมันแปรสภาพแล้วผู้ที่คิดให้มันต้องแปรสภาพก็คือจิตใจที่ที่เป็นอวิชชา ทำให้มันเกิดทั้งสุขและทุกข์ สรุปแล้วเกิดเกิดดับดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน นี่เวทนานะคะสัญญาก็เหมือนกันวันนี้มาสัญญาสัญญาเขาก็ท่านบอกว่าไม่เที่ยงให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆจำได้จำได้ลืมได้จำได้ลืมได้จำได้ลืมได้ไม่มีทางที่แบบว่าจะจำแล้วจะเป็นจะเป็นจะเป็นสมบัติไม่ต้องเปลี่ยนเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นเพราะเพราะเพราะให้เห็นแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเพราะว่าสัญญาความจำ มันเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้าค้นเจอให้ว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็หาเจอจริงๆถ้ามันเที่ยงมึงจำได้แล้วมึงไปเรียนมาแล้วมึงไปฟังมาแล้วมึงรู้แล้วมึงเรียนจนจบจนได้เป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์แล้วทำไมความรู้มึงหายไปล่ะทำไมความรู้มึงลืมไปล่ะมึงเรียนจนจนได้ปริญญามึงเรียนจนได้เป็นใหญ่เป็นโตเรียนจนได้ทำหน้าที่การงานมึงลืมทำไมล่ะนี่มันที่เราเรียนทั้งหมดก็คือใช้สัญญาความจำเราก็เห็นความไม่เที่ยงแล้วสัญญาให้มันอยู่เสมออยากให้มันส่งผลตลอดไม่มีการลืม เราก็ทุกข์ นะเราก็เจอความไม่ไม่เที่ยงกับเจอความทุกข์แล้วแล้วทีนี้มันคือมันก็คือไม่ไม่มีตัวตนเราเอาที่แท้มันก็เป็นอนัตตาเพราะฉะนั้น ไอ้สังขาร เวทนาไอ้สัญญาตัวนี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ขั้นต่อไป สังสังขารตัวคิดตัวปรุงก็นี่แหละตัวจิตนี่แหละเนี่ยสังขารจิตแหละทีนี้ตัวตัวธาตุรับรู้ตัวธาตุรู้ตัวผู้รู้เป็นตัวรู้เป็นตัวคิดตัวปรุงเพราะว่าอะไร ธาตุธาตุตัวนี้ ขันธ์ตัวนี้ท่านให้ฉายาว่าสังขารจิตเราเป็นเป็นแล้วท่านให้ฉายาว่าเป็นธาตุรู้แล้วท่านให้ฉายาว่าเป็นตัวคิดตัวปรุงแล้วท่านให้ฉายาว่ามันเป็นตัวที่จะ เอาอ่าจะแก้ไขมันเอาเชื้อ มันเป็นเชื้อถูกสร้างมาจากธรรมชาติ แล้วมันก็ปรุงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้มาไปมันปรุงแต่สิ่งปรุงที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันพูดแต่สิ่งที่ไม่ในโลกใบนี้ทุกอย่างในโลกใบนี้มันปรุงได้หมดมันรู้ได้หมดสิ่งที่มันไม่รู้ไม่มีแต่เราไปยึดมันสิ่งที่มันรู้มันไม่เที่ยงมัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปแล้วเราไปยึดมันก็ทุกข์และและตัวเองตัวมันเองก็เป็นอนัตตาและสิ่งที่มันรู้ก็เป็นอนัตตาสรุปแล้วก็อนัตตา สมมุติทั้งนั้นก็อาศัยไม่ได้เพราะแปรสภาพไม่คงที่เราก็เลยเห็นความไม่เที่ยงเราก็ผ่านด่าน ขั้นพิจารณา สังขารจิตตัวนี้แล้วย้อนไปหาใจ พอย้อนไปหาใจถึงจะครบห้า เวลานี้เรากำลังพิจารณานามธรรมเออ อ่า เมื่อกี้แม่ข้ามเรื่องกามมาละคะเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะเออลืมลืมนะแล้วก็เรียกกันว่าเอาไปเรื่องใจ ใจมันถึงจะครบห้าถึงจะเรียกว่าขันธ์ห้าก็ไปพูดไปดับ ใจใจมีอารมณ์โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงลูกหลงหลานหลงสมบัติสถานหลงตัวหลงตนหลงว่ามีตัวกูหลงสมสมสมบัติพัสถานหลงลาภยศสรรเสริญหลงโลกใบนี้หลงรสแห่งกามหลงรสแห่งรูปเสียงหลงว่ามีตัวตนหลงโลก ที่ไม่เที่ยงเนี่ยนี่นี่คือนี่คือ ใจแล้วก็ต้องสอนใจเห็นว่าสิ่งที่หลงทั้งหมดไม่มีของเที่ยงเลยมีแต่ของเกิดขึ้นแล้วดับไปแปรสภาพไม่คงที่ ได้มาก็ไม่คงที่แปรสภาพแล้วก็สูญจากเราไป ใจเองก็เป็นอนัตตาสิ่งที่ทรงขอยคว้ามาเป็นรูปธรรมก็จริงเดี๋ยวมันก็เป็นนามธรรมเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ต้องดับไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเข้าไปทำความเข้าใจเรื่องของใจ ก็ท่านบอกให้พิจารณาทุกอย่างลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็เลยเห็นใจก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เลยไม่ได้เลยต้องวางใจที่มันยึดยึดธรรมชาติที่สังขารตัวตัวคิดตัวปรุง ป้อนข้อมูลให้มันอาศัยอาศัยอยู่จนทุกวันนี้ถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้า มนุษย์ทั้งโลกก็จะอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตามนุษย์ทั้งมนุษย์ทั้งโลกก็จะอยู่กับสมมุติมันมนุษย์ทั้งโลกก็จะอยู่กับเรื่องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมนุษย์ทั้งโลกก็จะอยู่ในวนเวียนอยู่สามแดนโลกธาตุเพราะฉะนั้น ก็เลยปล่อยวางใจ วางให้หมดเลยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ยศยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญฐานะชื่อเสียงไม่เอา วางให้ได้นั่นแหละค่ะที่การว่าไปดับรูปดับนามจ้ะและนี้เมื่อกี้ข้ามเรื่องกามนี้ถ้าไม่ฆ่ากามไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะกามต้องฆ่าค่ะเพราะว่าถ้าไม่ฆ่ากามนี่ไงเช้าโชว์อยู่เวลานี้ขอโทษทีนะเออก็ไหนๆก็มันมันเกิดขึ้นพอดี ยศขนาดไหนพุทธบริษัทสี ตำแหน่งขนาดไหนสูงขนาดไหนมีชื่อเสียงขนาดไหนเป็นที่น่าเคารพ น่าเกรงขามขนาดไหนก็ยังต้องมาแพ้รสแห่งกาม นะพอดีเลยตอนนี้มีเรื่องเช้าโชว์เรื่องนี่แหละค่ะสีสีกากอไก่อะไรนี่แหละค่ะเออไปทำให้พุทธบริษัทสีก็อย่างนั้นแหละค่ะ มีแต่ใหญ่โตๆเท่านั้นแหละค่ะกามล่ะค่ะเพราะนั้นต้องฆ่ากามนักปฏิบัติอยากพ้นทุกข์อยากพ้นจากวัฏฏะวัฏสงสารอยากทำตามพบของจริงพบของ ทำตามคำสอนพระเจ้าทุกกรณี ต้องฆ่ากาม ไม่ไม่ฆ่ากามไม่ได้ ทีนี้วิธีฆ่ากามมันมีละสิทีนี้อัศจรรย์ไหมพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านทำมาก่อนท่านก็มาแบ่งปันท่านก็มาเมตตาเราก็เอามาทำตาม ไม่งั้น ของจีวรของพุทธบริษัทเข้าใจว่าของเพศพรหมจรรย์แต่ในที่สุด เชื้อเราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำลายพอไปสัมผัสนะ เพศตรงข้าม จิตมันกระตุกอ่ะจิตอ่ะจิตมันกระตุกจิตมันจำได้มันไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในคาบของพุทธบริษัทสีนะอยู่ในพรหมจรรย์นะมันไม่สนจ้ามันไม่สนค่ะยั่วไปยั่วมายวนไปยวนมาแคะไปแคะมาแซะไปแซะมากระแซะกระแซะไปกระแซะมาเข้าหา มันมันเอาเลยเปื้องเลยแบบนี้เปื้องยอมเป็น ยอมเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่เป็นพุทธบริษัทสีอย่างได้เลยค่ะไม่ธรรมดาเพราะนั้นเน้นเน้นให้ฆ่าฆ่ากามต้องฆ่ากามต้องฆ่าฆ่าต้องไม่ฆ่าไม่ได้นะปฏิบัติตัวนี้สำคัญมากที่สุดที่สุดที่สุดแต่ของเรามีวิธีฆ่าก็เอามาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ท่านเรียกว่าพลิกแพลงหลอกจิตนะแล้วก็ฆ่ายังไงทีนี้ก็ก็แกล้งหลอกมันนะทำเป็นสตรีหรือทำเป็นบุรุษนะแต่เราสตรีสตรีเป็นผู้ปฏิบัติก็ต้อง ก็ต้องกำหนดบุรุษนะคอเคลียร์แล้วทีนี้มันก็จะเกิดนะทำให้เหมือนจริงนะสร้างภาพให้เหมือนจริงเลยนะคอเคลียร์เลยทำทุกบาททุกบททุกขั้นตอนจนกระทั่งมันจะเกิดความกำหนัดเกิดเองทั้งที่ไม่ทั้งทั้งที่แค่กำหนดนึกคิดนะมันเกิดเกิดจริงๆนะลูกหลานอัศจรรย์มากเหลือเชื่อมากมันเกิดทีนี้มันเกิดอะสิพอมันเกิดเราทุกท่านมันก็ดับสิทีนี้ดับเหมือนปิดไฟเลยอะมันมันกำลังตอนมันเกิดมันก็สว่างจ้าสมมุติได้นี่อืมแต่พอเรารู้เท่าทันว่าเราจะฆ่านี่เราก็รีบปิดกึก ทีนี้มันก็ ที่มันกำลังขึ้นอยู่นะกำลังวิ่งปื๊ดเนี่ยกำลังจะ ได้ถึงที่หมายของมันมันมันก็หดอะสิเพราะว่าเหมือนอ้อยเข้าปากชากออกไม่ให้มึงมึงได้เคี้ยวหวานน้ำหวานโว้ยอย่างนี้นะลูกหลานการฆ่ากามที่นี่อืมมันก็เอาอีกแบบนี้พอมันก็มันก็จ่อย เอาอีกนะเอาอีกสร้างไหมสร้างแบบ ที่ยั่วยวนมันอีกคุกคีคุกเขา คอเคลียยั่วยวน สีสู่ สัมผัส ประสาทสัมผัส ขนาดคิดนี่นี่ให้นึกภาพสตรีนึกภาพบุรุษจ้ะนี่สมมติเราเป็นสตรีก็นึกภาพบุรุษเอาอีก มันก็ถึงที่สุดอีกมันถูกเราต้มมันนะเรียกว่าปัญญาไงปัญญาจะฆ่ากามไงสุดแล้วมันมันไปอีกนะมันเป็นอีกค่ะมันเป็นอีกมันถึงขั้นจะจะจะปื้ดจะจืดจะเสวยโอ้จะสุขจะจะเทละอย่างเงี้ย เราก็กระชากอีก กระชากอีกปิดกึกอีกมันก็จ่อยอีกนะเราทำเป็นงานเหมือนกันจนกว่ามันจะตัดสิน จนกว่ามันจะตัดสิน สร้างภาพ นะสร้างภาพ ถ้าเป็นพระอุ้ยถ้าเป็นบุรุษก็สร้างภาพสตรีมาคอเคลียเอ่อพอมันเกิดความจะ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 ถึงที่หมายเอ่อถึงที่สิ้นสุดก็กระชาก ไม่ให้มันเคี้ยวไม่ให้มันเกินอย่างเงี้ยมันก็ แม่แม่แจ้เลยฝากลูกหลานไว้ว่ามันไม่ต่างอะไรกับที่ว่า คุณหมอฉายแสง ฉายแสงฆ่ามะเร็งจ้ะคือคือฉายไปเพียรฉายแสงเข้าไป พลังสีรังสีของอันเนี้ยมันเข้าไป เป็นความร้อนมันไปโดนเชื้อมะเร็งเชื้อมะเร็งก็ฟอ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 ในที่สุดเชื้อมะเร็งก็ฟอจนจนเสียศูนย์ไปเลยนี่แหละค่ะฆ่ากาม อุปมาอุปไมยที่เราถอดแล้วถอดอีกไม่ให้มันถึงที่หมายถอดแล้วถอดอีกไม่ถึงหมายมันผอม มันผอมเอ้ยลูกหลานเอ้ยแล้วนี้มันจะเหมือนมันจะเห็นภาพนะ มันจะเห็นภาพ โอ้ยมันผอมค่ะมันผอมมันหิวมันไม่ได้กินค่ะ นี่นี่นี่อันนี้สำคัญนะลูกหลานเหมือนเขาก็ไม่ผ่านนะก็ลูกหลานถามว่าเออ มาถึงตรงนี้วางวางทางโลกละทางโลกมันดำเนินทางนี้ทั้งทั้งที่ว่าเห็นแล้ววือหวาฟื้อฟ้าเออเห็นแล้วว่าอะไรอะไรก็อลังการทางโลกก็พร้อมเพรียงแต่ทำไมทิ้งมาไม่เอาอะไรมาเลยเนี่ยก็เหมือนเคยเป็นอีกคนหนึ่งแล้วมาเป็นคนอีกคนหนึ่งเป็นไปได้ไงก็เป็นเพราะอันนี้แหละค่ะเป็นเพราะทำงานทำที่พระพุทธเจ้าสอนให้ทำ รูปดับรูปดับนามนี่แหละค่ะระดับกามนี่แหละค่ะแล้วแล้วก็ทำความเข้าใจ กรรมฐานห้านี่แหละค่ะแล้วก็ทำเข้าใจว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราเนี่ยค่ะแล้วก็ทำทำเป็นขั้นตอนมาแต่สำคัญที่สุด ต้องต้องฐานแรกๆจริงๆคือทานทานทานจิตทานใจให้อภัยเป็นทานมีพรหมวิหารสี่เป็นหลักไว้ด้วยแล้วก็มีศีลล้อมอีกค่ะพรหมวิหารสี่ก็รู้กันเนาะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขันตินี่ค่ะให้มีประจำใจแล้วก็มีศีลอีกแล้วเราจะไปได้ได้เร็วอยู่จ้า วันนี้แม่แม่แม่ถ่ายถ่ายทอดฝากไว้สมมุติว่าลูกหลานมาขอหลักการดำเนินแม่ก็เอาเขานี่เข้าๆนะเนี่ยถ้าละเอียดละเอียดมีอีกเอาเอาแค่นี้ก็ก็ได้แล้วนี่นาก็พอพอเอาไปดำเนินได้เราไปใช้ปัญญาตัวเองเอาไปเติมเอาเองเหมือนพ่อแม่ให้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 วัตถุ วัตถุของมาเนี่ยเครื่องเครื่องทำกับข้าวอ่ะวัตถุธาตุใช่ไหมเรียกวัตถุธาตุ มาเนี่ยเนื้อหนังมังสาหมูเห็ดเป็ดไก่มาพวกเองก็ไปหาพริกหาเกลือหาน้ำปรุงน้ำปลาหาอะไรปรุงเอาเองสิโว้ย พวกเองจะเอาอร่อยขนาดไหนพวกเองก็ไปเติมเอาเองแต่มันก็ไม่เหนือ เปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดนี่แหละค่ะ ที่ที่ประสาทลิ้นมันติดนะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม มันแล้วก็นะมันจะมีเปรี้ยวหวานมันเค็ม เผ็ดเออ ห้ารสห้ารสนี่แหละ ประสาทลิ้นเนี่ยมันฉมังเลยเพราะนั้นถ้าใครขายส้มตำขายรวยอย่างเดียวน้ำพริกก็ขายรวยอย่างเดียวเพราะมันมีห้ารสนี้ ค่ะนี่ก็เรื่องของการว่าดับ ให้ให้ให้รู้เฉยๆว่า เพราะมนุษย์เรามันมีแค่นั้น ที่ที่ที่มาติดนะมาติดอันนี้ติดรสของอาหารจ้ะ แม่กำลังพูดถึงตรงที่ว่าพ่อแม่อาจารย์ให้ให้ให้ ให้วัตถุมานะเนาะ ให้ให้ให้ของมาแล้วมาทำเอาเองนะแม่เรียกอะไรวันนี้ดันดันเรียกไม่ถูกให้พริกให้กะปิเนาะมงมะนาวมากระทงกระเทียมมาเองไปตำเอาเองนะนะมันเองไม่ใช่ว่าอะไรให้ค่าตำให้เองตักใส่ปากอย่างเดียวได้ยังไงวะในการพิจารณาแปลว่าอย่างนี้ให้ของมาให้ให้ข้อมูลมาให้ให้สิ่งของเครื่องปรุงเออเครื่องปรุงเองก็ไปปรุงเอาเองสิว่าเองจะปรุงยังไงเองก็ปรุงเอาเองบางเองบางทีเองอาจจะปรุงอร่อยกว่าข้าอีกก็ได้ก็หมายถึงว่าอาจจะปรุงละเอียดนะคะหมายถึงปฏิบัติธรรมอาจจะปรุงละเอียดกว่ากันอีกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีลูกศิษย์ปรุงละเอียดกว่าอาจารย์ก็มีนี่สมมุติว่าอาจารย์นี่นี่เพราะว่าวาสนาไงถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ละเอียดละเอียดมันไม่เข้าใจสิเราเพราะเราโง่มามากอะเราโง่มาหลายภพหลายชาติเราเลยต้องแยกละเอียดละเอียดละเอียดแต่ว่าแต่โจทย์ไม่ได้บอกละเอียดนะแต่คิดดูยิ่งโจทย์พระพุทธเจ้ายิ่งบอกแค่อนิจจังทุกขังอนัตตานะแล้วพ่อแม่อาจารย์ยังมีวิธีให้เรามาดำเนินมั่งเนี่ยแล้วเราคิดดูว่า ข้อ วัตถุที่ให้มาข้อมูลที่ให้มา มันมันเป็นก้อนเลยอ่ะมันเป็นชิ้นเลยแล้วเรามาทำให้เป็นอนัตตาคิดดูสิมาขยายให้สิ่งทั้งทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นอนัตตาให้ถึงอนัตตาทุกกรณี ทั้งๆที่สิ่งที่ทำอยู่เป็นอนัตตาก็ให้อนัตตาอนัตตาตอนนี้เป็นอนัตตาที่ที่ที่ตีตีธรรมชาติเหนือธรรมชาติอนัตตาที่ที่ อนัตตาที่ได้ที่เข้าใจแล้วเนี่ยที่แตกแล้วเนี่ยมันเป็นอนัตตาเหนือธรรมชาติ ค่ะเพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อารมณ์ของใจนี้เป็นอนัตตาแต่มันยังเป็นธรรมชาติแต่เราพอเราเข้าใจแล้วมันอยู่เหนือธรรมชาติเราก็เลยจิตเราก็เลยอยู่เหนือธรรมชาติเราก็เลยจะ เดินเลยมีสิทธิ์ได้ไปตามพระพุทธองค์คืออมตะมหานิพพานยายว่าได้ไปแน่ๆแต่ว่านี่นี่เล่าให้ลูกหลานฝากไว้ เผื่อไม่ได้เผื่อไม่ได้อยู่กันอีกเพราะว่ายายแก่ก็แก่แล้ว ฝากพระศาสนาด้วย ก็ค่อยๆเอาไปศึกษาเอา เชื่อว่าทุกคน มีของเก่ามา แล้วพอดำเนินต่อมันจะเปี้ยๆเอง ถ้าถูกหลักอย่าอย่าโดดก็แล้วกันอย่าไปเอาแบบง่ายๆที่ที่สมัยใหม่สมัยใหม่ อันนั้นก็งดอันนี้ก็งดอันนี้ก็งด ยายยายขอขอบิณฑบาตว่ามันจะช้าแทนที่จะเร็วกับช้าเขาอีกช้ามันไม่รู้มาอีกกี่ชั่วกี่ชาติแต่อันนี้ถึงมันจะค่อยๆไปทีละทีละขั้นตอน ยายถึงเข้าใจถึงได้เรียกว่าตีด่าน ทำลายด่านมันทีละด่านละด่านมันก็มีแค่นั้นเองนะด่านด่านแรกก็ มีศีลให้ดีๆนะด่านสองก็อย่ายินอย่าดินดีในในในร่างกายด่านสามก็อย่าอย่าไปหลง อย่าเรื่องสุขเรื่องทุกข์ด่านต่อไปก็อย่าไปติด จิตขันสังขารห้าเออขันธ์ห้า ที่ที่จิตวิญญาณที่มันเป็นนักรู้นักท่องเที่ยว อะไรที่มันไม่รู้ไม่มีก็อย่าไปฟังมันเอาเอาประโยชน์จากมันเฉยๆแต่อย่าไปทำตามมัน ที่อย่าไปปล่อยใจตามมันเพราะมันยังรู้สมมุติแต่แต่ถ้าเราทำตามพระเจ้านี้มันจะรู้วิวิมุตตินะเพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้คือโลกิยธรรม สิ่งที่จิตรู้น่ะเป็นโลกิยธรรม เพราะเพราะเป็นธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปเป็นธรรมธรรมชาติเป็นธรรมที่ธรรมชาติ จ้ะเกิดขึ้นตั้งแต่ไปแต่พระเจ้ามามามาเข้าใจเรื่อง โลกิยธรรมมารู้เรื่องของธรรมชาติของพระองค์ก็เลยเป็นโลกุตตรธรรม นะเพราะนั้นจิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ไม่มีแตกเหนือต่อกันแบบเดียวกันหมด เป็นเป็นขันธ์ห้าเหมือนกันแล้วมีอาการแบบเดียวกันเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกัน วิญญาณตัวรับรู้เหมือนกันขันธ์ที่ห้า จ้ะวิญญาณก็รับรู้รับรู้รับรู้อย่างเดียวแม่พูดข้ามหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้รับรู้รับรู้มีหน้าที่รับรู้แต่ไม่ไม่แปลไม่ไม่รู้ความหมาย มีฟังฟังแต่ สังขารตัวคิดตัวปรุงส่งมา สัญญาส่งมาความจำส่งมาการเดินปัญญาส่งมามามาถึงกู ก็กูก็ย้อนตีไปหาใจดังนั้นถ้าไม่ผ่าน วิญญาณใจก็ไม่รู้ได้อีกเหมือนกันมันเลยเป็นประกอบกัน อ่ายายอาจจะข้ามไปไม่ได้พูดก็ได้จ้ะมันก็เลยต้องมี ถึงเรียกว่าขันธ์ห้าไงเวทนาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเออใช่แล้วก็ใจนั่นแหละค่ะ เอ่อทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงฝากไว้ในในโลก เอาไว้ แนะผ่านถ่ายทอดให้สายทางสายธรรม ที่จะเข้าเข้ามาปฏิบัติ ถ้าตามทำตามนี้ไม่ผิดหวังเด็ดขาดค่ะเออนี่นี่ที่พูดนี้เห็นใช้เวลาขนาดนี้ แต่ว่าลงปฏิบัติถ้ามีบุญเก่าก็ก็คงใช้ไม่หลายปีอ่ะแต่ถ้าเผื่อมีไม่มีของเก่าก็นานหน่อยก็ไม่เป็นไรไอ้ที่เราเกิดไม่รู้กี่ล้านชาติเรายังเกิดได้แล้วทีนี้เราจะหนีอ่ะ เราจะหนีมันจะเอาทั้งชีวิตนี้ไม่ได้ก็อย่างน้อยก็เข้าสู่พระโสดาให้ปลอดภัยไว้ก่อนสิเพราะมาอีกเจ็ดชาติเองอ่ะ พระเจ้าพระเจ้ามองขนาดนั้นล่ะถ้า สู้มันไม่ได้ไม่แข็งแรงก็ท่านให้เอาให้เข้าสู่พระโสดาให้ได้อ่ะแล้วพระโสดาก็ท่านก็บอกแล้วมาอีกเจ็ดชาติอย่างมากแล้วก็สามชาติอย่างรองแล้วก็หนึ่งชาติอย่างอุกิแน่ ก็ก็ท่านบอกกับท่านมีท่านรู้เรื่องของธรรมชาติหมดแล้วว่าเพราะใครไปถึงใครเป็นพระโสดาแล้วมีสิทธิ์มาเกิดแค่เจ็ดชาติในโลกสมมติสามแดนเนี้ยแต่ไอแดนนรกไม่ไปอยู่แล้วถ้าพระโสดาไม่ได้ไปอยู่แล้วอ่าแดนแดนสวรรค์ก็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 อาจได้ไปเดี๋ยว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 บางทียายก็อาจจะสับสนหน่อย อืมเพราะเพราะพระโสดาอ๋อใช่ใช่ใช่ อืมไม่ต้องไปสวรรค์เพราะว่าพระพระโสดานี้ มีสิทธิ์มาเกิดในโลกในโลกมนุษย์เนี่ยเจ็ดครั้งจ้ะแล้วพอครั้งที่เจ็ด ขี้เกียจยังไงก็ก็ได้เป็นพระอรหันต์ฮะเพราะอะไรเพราะว่าพุทธเจ้าตกลงกันไว้กับกับธรรมชาติ คือคือคือมันเป็นปันผลักดันนั่นไปเองนั่นแหละ เพราะนั้น ถ้าลูกหลานอย่าท้อใจจ้ะช่วยเหลือตัวเองให้ถึงพระโสดาบันให้ได้จ้ะ ขี้เกียจยังไงก็มาเจ็ดชาติเองเจ็ดชาติก็ช่างหัวมันเราดีกว่าดีกว่ามาแบบไม่มีกำหนดเลยจ้ะเพราะนั้นสู้ตายให้ได้พระโสดาให้ได้เพราะว่าไหนๆก็มาพบพระพุทธศาสนาแล้วก็คือศีลห้าข้อให้บริสุทธิ์ค่ะแล้วก็ พระโสดาก็เว้นอยู่สามอย่างที่ว่านั่นแหละจ้ะเออคือคือเอ่อสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปัตตปมาสก็แปลว่าศีลให้บริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ สักยทิฏฐิก็คือ ไม่ไม่มีทิฏฐิมานะไม่มีอัตตาตัวตนเชื่อแล้วบาปบุญมีจริงโลกจริงสวรรค์จริง โลก โลกโลกใบนี้เป็นสมมุติจริงสิ่งอะไรที่เกิดขึ้น เป็น มีตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้หมดเลยเชื่อในในคำตรัสของพระองค์เชื่อในพระศาสนาเชื่อจนลดทิฏฐิลงมาไม่ไม่ไม่ลังเลอะไรอีกแล้วเนี่ยค่ะอะไรนะแล้วอะไร ศีลปัตตปมาสวิจิกิจฉา วิจิกิจฉานี้เชื่อสนิทเลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วต้องดับไป วิจิกิจฉาค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นโตแล้วต้องตั้งอยู่ดับไปแม้แต่ตัวมึงก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วมึงก็มาเกิดใหม่ แล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็นี่แหละ ละสามอย่างนี้แต่แม่เคยพูดแล้วว่า สองอย่างคงไม่ลำบาก มันลำบากตรงศีลห้าข้อนี่แหละ เพราะฉะนั้น เราจะขาดทุน แม่ฝากไว้ เห็นลูกหลานสนใจหลักการดำเนินฝากไว้อย่าขาดทุน ขี้เกียจขนาดไหน ชาตินี้เอาพระโสดาให้ได้ ละแค่สามอย่างท่านเรียกละสามโยชน์สังสังโยชน์สามอะไรนี่แหละถ้าภาษาบาลี อยากก็อยากเอาภาษาบาลีจากยายเลยเนาะเอาเป็นว่า ไม่ไม่มีทิฏฐิไม่มีมานะตัวตนเชื่อแล้วเหมือนเหมือนแม่ภาษาลีบุตรเชื่อเชื่อลูกเชื่อเพิ่งจะมาเชื่อลูกตอนที่ลูกไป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 ตัดไปดับนิพพานท่านไปไปนิพพานที่บ้านบ้านเกิดท่านเพื่อจะไปช่วยมารดาให้มารดามีนิสัยจะได้เป็นพระพระโสดาก็ไปนิพพานที่นั่นก็ก็ไปได้สอนมารดาให้มารดาเข้าสู่พระโสดาท่านก็ถือว่าได้แทนพระคุณ มารดาท่านจะได้ถึงขั้นนี้ ท่านก็ได้แทนคุณแล้วเออท่านถึง ตรวจดูแล้วท่านเลยไปดับขันนิพพาน เข้านิพพานที่บ้านมารดา มารดาทิฏฐิไงไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นนั่นแหละค่ะทิฏฐิละละละทิฏฐิอัตตาตัวตน ไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองยึดให้ฟังฟังมั่งฟังเสียงที่มันเป็นประโยชน์มั่งแต่ท่านก็ละลงนะละลงก็ อืมแล้วก็ไม่ลังเลอีกแล้ว ก็บารมีพระสารีบุตรไปโปรดเนาะเออแล้วก็เป็นพระมารดาพระอรหันต์ตั้งเจ็ดองค์นะเออพระมารดาของเนี่ยขนาดท่านเป็นพระมารดาของพระพระอรหันต์ตั้งเจ็ดองค์ ชาตินั้นท่านได้เป็นแค่พระโสดาแต่ไม่เป็นไรนี่ท่านมาอีกเจ็ดชาติเองอะเออเนี่ยวันนั้นยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันเป็นความ ทุกอย่างเป็น ในโลกใบนี้เป็นเช่นนั้นจริงๆไม่มีใครเป็นใครมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ไป ขึ้นชื่อว่าก้อนธาตุก็ก็คืนสู่ธาตุเดิมแต่มนุษย์เรียกว่ามนุษย์จ้ะนะแล้วของทุกอย่างในโลกใบนี้สร้างมาดีขนาดนี้มันก็เสื่อมไปได้ต้นหมากรากไม้ก็ยืนตายต้นสิ่งที่มีชีวิตก็ก็ดับลงทั้งนั้นไม่มีอะไรจะไม่ดับ เพราะนั้นตัวเรามันจะเหลือไหม เพราะนั้นแล้วมันได้อะไรเนี่ย มันมันอะไรคือถาวร เนี่ย แล้วมันสุขเหรอแล้วเวลามันเสวยทุกข์ก็เห็นอยู่นี่ เพราะงั้นก็ต้องดำเนิน ดำเนินตามนี้ไม่ผิดหวัง ฝากไว้มง อนุโมทนาบุญสาธุบุญเอวังได้ไหม สาธุบุญ
กราบสาธุค่ะอาจารย์